สวัสดีค่ะ วันนี้จะเชิญเชิญทุกท่านนะคะ มารับฟังบทความเรื่อง เราไม่จำเป็นต้องรู้สึกดีตลอดเวลานะคะ คือบทความนี้ที่อยากจะนำมาแบ่งปันกัน เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ธรรมชาติของจิตใจมนุษย์นะคะ เราอยากจะรู้สึกดี อยู่ตลอดนะคะ แล้วก็เวลาที่รู้สึกไม่ดีแน่นอน ในมุมหนึ่งเราจะรู้สึกเป็นความทุกข์นะคะ แล้วก็ความรู้สึกที่ไม่ค่อยดีเนี่ยบางทีมันก็แย่แบบแย่มากๆได้เลยนะคะ แต่ทีนี้ในมิติทางจิตใจแล้วเนี่ย ในคุณภาพของใจอะค่ะ การที่ใจสามารถจะยอมรับในอีกความจริงอีกด้านหนึ่งว่า ไม่ไม่มีทางที่เราจะรู้สึกดีได้ตลอดเวลาในความเป็นจริงนะคะ คือในความเป็นจริงแล้วเนี่ยชีวิตเราก็จะมีช่วงเวลาที่เรารู้สึกแบบแฮปปี้ เบิกบาน เอ่อหรือว่าร่าเริงหรือว่าสดใสหรือว่ามีความสุขรู้สึกว้าวอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ในอีกมุมนึงเนี่ยบางครั้งช่วงเวลาที่ที่ถัดไปบางทีมันก็อาจจะกลายเป็นห่อเหี่ยวเป็นเซ็งๆได้คือหมายถึงว่าความเบิกบานเนี่ยมันก็ไม่ได้เสถียรเนาะคือบางช่วงอยู่ๆเราก็รู้สึกแบบว่า เกิดบางช่วงคือเราก็เบิกบานอยู่เนาะมีความสุขและสักพักหนึ่งอยู่ๆก็มีเหตุการณ์เข้ามาที่ทำให้ใจเรารู้สึกแบบแย่ๆได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นมันก็จะมีเรื่องที่เข้ามาที่ทำให้ใจเราไม่ค่อยโอเคได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะฉะนั้น มันเหมือนกับว่าในช่วงเวลานาทีหนึ่งอะค่ะบางทีมันก็สามารถจะมีอารมณ์หลากหลายได้ทั้งบางช่วงรู้สึกโอเคและบางช่วงรู้สึกไม่โอเคได้นี่เป็นธรรมดาของใจนะคะเอ่อก็คือสิ่งที่วันนี้อยากมาแชร์กันก็คือว่าในธรรมชาติของใจเนี่ยอารมณ์มันไม่สามารถจะเป็นความรู้สึกด้านบวกได้ตลอดเวลาในความเป็นจริงนะคะ แล้วก็ถ้าเราต้องไปเจอความรู้สึกที่ไม่โอเคหรือเป็นความรู้สึกแย่ๆติดลบเนี่ย ถ้าใจเรายิ่งไม่ยอมรับยิ่งต่อต้านคือมันเกิดขึ้นแล้วอะค่ะแต่ถ้าใจเรายิ่งไม่ยอมรับยิ่งไปต่อต้านเนี่ยเรากลับจะรู้สึกแย่ลงไปกว่าเดิมนะคะแต่ถ้าในมุมกลับเรายอมรับว่าใจเราตอนนี้ไม่โอเคนะมันแย่นะอย่างเงี้ยค่ะ มันกลับทำให้ใจเรารู้สึกดีขึ้นนะคะมันดีขึ้นเพราะว่าธรรมชาติของใจเนี่ยพอ พอเกิดการรับรู้ความรู้สึกอย่าง ซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองค่ะรู้สึกใจรู้สึกยังไงใจก็รับรู้ตามนั้นจริงๆไม่ต้องบิดเบือนไม่ต้องพยายามเป็นโพสิทีฟอยู่ตลอดเวลาเนี่ยใจกลับรู้สึกดีกว่านะคะอันนี้แหละค่ะคือเป็นธรรมชาติที่ที่อยากให้เราให้ใจที่คุณภาพดีจะเกิดการยอมรับธรรมชาติของความรู้สึกที่แท้จริงที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราไปคาดหวังอะค่ะว่าเราต้องรู้สึกดีตลอดเวลาเราต้องโอเคตลอดเวลาเนี่ยการไปคาดหวังว่าเราจะต้องรู้สึกดีตลอดเวลาเนี่ยกลับเป็นภาระของใจ มากกว่าที่จะเป็นเรื่องที่ดีต่อใจนะคะแล้วก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราผิดหวังซ้ำๆได้อย่างน่าเสียดายเลยนะคะ เอ่อแล้วก็หลักหลักธรรมชาติอันนึงเลยนะคะที่เราพูดถึงความผิดหวังเนี่ย มีที่มาหลายอย่างเนาะและที่มีความหมายมากในแง่ทางสัจธรรมคือเราผิดหวังเพราะเราหวังผิดนะคะหวังผิดอะไรหวังสิ่งที่มันผิดจากธรรมชาติความเป็นจริงนะคะเพราะถ้าเราหวังถูกถูกต้องกับธรรมชาติความเป็นจริงเราก็คงไม่ผิดหวังเพราะว่าสิ่งที่เราหวังมันก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยอยู่แล้วเนาะมันก็คงไม่ได้ผิดหวังกันแน่นอนแต่การที่เกิดความผิดหวังขึ้นมาได้เพราะว่าเราหวังในสิ่งที่มันไม่ได้เป็นไปตามธรรมชาติความเป็นจริงนะคะ ไม่ได้แปลว่าเราหวังที่เราหวังมันจะดีหรือไม่ดีไม่เกี่ยวเนาะ แต่มันหมายถึงว่าเหตุปัจทุกอย่างในโลกนี้มันเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันนะคะอย่างเช่นพระอาทิตย์ก็ขึ้นทางทิศตะวันออกตกทางทิศตะวันตกเนี่ยสมมุติเราไปคาดหวังว่าเฮ้ยมันขึ้นทางทิศตะวันตกสิถ้าขึ้นทางทิศตะวันตกเนี่ยจะทำให้โลกใบนี้ดีขึ้นสมมติเนี้ยนะคะแต่ความเป็นจริงธรรมชาติมันก็จะต้องเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันนะคะต่อให้เราว่าสิ่งนี้ถ้ามันเกิดขึ้นมันจะดีกว่ามันก็จะไม่เป็นไปอย่างนั้นเพราะว่ามันมีเหตุปัจจัยที่ที่ที่มันจะต้องเป็นแบบนั้นตามตามที่มาที่ไปของมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะฉะนั้นการที่เราฝึกยอมรับว่าความรู้สึกเนี่ยมันมีไม่ดีได้เนี่ยก็เป็นการยอมรับธรรมชาติตามเหตุปัจจัยเช่นกันแต่ถ้าเราหวังว่าให้ชีวิตเรามีความรู้สึกดีอยู่ตลอดตลอดเนี่ยค่ะมันเราจะผิดหวังเพราะเราหวังผิดหวังในสิ่งที่มันไม่จริงกับความเป็นจริงของชีวิตของโลกใบนี้ของจิตใจอะนะคะฉะนั้นเมื่อเราฝึกที่ยอมรับความเป็นจริงฝึกยอมรับว่าความรู้สึกไม่ดีเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้เป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติของใจ อันนี้แหละค่ะเป็นต้นทุนแล้วก็เป็นต้นทางนะคะที่จะเป็นหนทางที่ทำให้ใจมีคุณภาพที่ดีขึ้นเพราะว่าใจมีความเข้าใจธรรมชาติของใจเข้าใจธรรมชาติที่ที่เป็นไปตามความเป็นจริงของ ความเป็นจริงในโลกใบนี้ค่ะเมื่อใจอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ค่ะยอมรับความเป็นจริงยอมรับธรรมชาติของใจยอมรับว่าความรู้สึกแย่มันเกิดขึ้นแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะจังหวะที่ใจยอมรับสิ่งที่มันเป็นจริงเป็นตามธรรมชาติอย่างที่เป็นเนี่ยค่ะใจจะกลับเบิกบานเบิกบานจากอะไรจากคุณภาพใจที่ดีขึ้นนะคะ ค่ะวันนี้ก็ขอฝากบทความนี้ไว้นะคะว่าเรา ไม่จำเป็นต้องรู้สึกดีตลอดเวลาในความเป็นจริงเพราะว่าธรรมชาติของใจมันไม่สามารถเป็นแบบนั้นได้นะคะแต่เมื่อใจเราสามารถยอมรับว่าณจังหวะนี้เรามีความรู้สึกไม่โอเคเกิดขึ้นแล้วเนี่ยในทางจิตใจใจจะดีกว่าเพราะว่าใจจะ มีคุณภาพของใจที่ดีขึ้นค่ะใจที่เข้าใจความเป็นจริงของโลกใบนี้เป็นใจที่มีปัญญาเกิดขึ้นแล้วนะคะฉะนั้นใจที่มีปัญญาทางใจที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะใจจะมีความสุขมากกว่าแล้วก็จะทุกข์น้อยลงไปนะคะก็ฝากบทความนี้นะคะเผื่อเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านที่อยากจะรับมือกับเวลาที่รู้สึกแย่ๆนะคะแล้วก็ ถ้าบทความนี้มีใครมีคำไหนหรือประโยคใดทำให้ไม่สบายใจก็ต้องขออภัยไว้ด้วยณที่นี้นะคะขอบคุณทุกท่านมากนะคะสวัสดีค่ะ